กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ประกอบช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเล่นเกมซูปี้นะครับเพื่อนๆนี้แล้วก็ถ้าผมพูดชื่อผิดตรงไหนนะครับหรือว่าพูดให้เพื่อนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับธนบัตรนะครับแอปนี้นะครับเหลี่ยมจัดทุกคน <laughs> ผมไม่สามารถถอนเงินได้ทุกคนแล้วก็คนที่เป็นเหมือนผมนะครับก็มีเช่นกันนะครับแล้วก็ผมได้ถอนเงินไปทั้งหมดประมาณสองครั้งนะครับครั้งแรกเก้าบาทครั้งที่สองนะครับสามสิบบาททุกคนถือว่าเหลี่ยมจัดทุกคนสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย บาททุกคนผมทำภารกิจไปแล้วนะครับก็ไม่สามารถถอนได้นะครับนี่แต่ว่าจะสามารถถอนได้แค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นทุกคนแต่ว่าคนอื่นอาจจะถอนได้ก็ได้นะครับส่วนผมนะครับไม่สามารถถอนเงินได้นะครับจาก หนึ่งพันสองร้อย บาทตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนนะครับหาเหรียญกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็สำหรับตัวเหรียญนะครับผมก็ยังถอนได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถอนบ่อยๆนะครับแต่ว่าก็นานๆทีนะครับถอนนะครับก็ประมาณครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับสำหรับตัวเหรียญนะครับส่วนธนบัตรนะครับก็ไม่สามารถถอนได้นะครับสำหรับของผมนะครับของเพื่อนนะครับก็ไม่แน่ใจเช่นกันนะครับว่าเพื่อนๆนะครับสามารถถอนได้หรือเปล่าสำหรับใครที่เป็นเหมือนผมนะครับฝากเพื่อนคอมเมนต์ด้วยว่าใครที่ไม่สามารถถอนเงินในธนบัตรได้บ้างนะครับนี่แล้วก็สำหรับวิธีการหาเหรียญนะครับให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่า เพย์เลยนะครับหนึ่งที่ แล้วก็สำหรับเกมนี้เล่นยังไงก็ได้นะครับให้เรารอดนะครับแล้วก็ห้ามตัวนะครับนกสีดำพวกนี้นะครับไปตามเรานะครับถ้าบินขึ้นนะครับก็จะแพ้นั่นเองทุกคนนี้ สำหรับเกมนี้เหลี่ยมจัดทุกคน เราก็สามารถกดเล่นไปเลยเลยแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับตัวเชิญเพื่อนนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญทุกคนเชิญเพื่อนก็จะมีอย่างเช่นนะครับกติกาสี่ข้อนะครับเชิญเพื่อนหนึ่งคนได้รับ สองหมื่น เหรียญสำหรับหนึ่งคนแต่ว่าจะมีภารกิจสี่ข้ออันแรกจะเป็นการดาวน์โหลดและผ่านลิงก์อันที่สองจะเป็น เพื่อนถึงระดับห้าสิบตัวที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับเพื่อนถึงระดับหนึ่งร้อยตัวที่สี่เพื่อนถึงระดับสองร้อยนะครับนี่สำหรับระดับก็จะมีพวกนี้เลยแล้วก็ชั้นหนังสือก็จะมีอย่างเช่นนะครับการเชิญเพื่อนแล้วก็หน้าของว่า เกี่ยวกับหน้าของชั้นหนังสือจะเป็นเกี่ยวกับนะครับการ ทำภารกิจนะครับ ซึ่งภารกิจก็จะมีอย่างเช่นนะครับ เข้าร่วมกิจกรรม TikTok นะครับ ได้รับ ยี่สิบ ล้านเหรียญทุกคน แล้วก็จะมีพวกการเชิญชวนด้วย การคลิกดูโฆษณาอีกด้วยนะครับ การทำเวลาออนไลน์ถึงตามที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการหาเหรียญก็จะมีประมาณนี้ เราจะสามารถหาได้จากการเล่นเกม การเชิญเพื่อน การทำภารกิจ แล้วก็จะเป็นการดูโฆษณานะครับสำหรับการหาเหรียญหลักๆสำหรับตัวเกมนี้นะครับเพื่อนๆนี้ แล้วก็สำหรับตัวการถอนเงินให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาแถบมุมบนด้านซ้ายมือจะเป็นรูปเหรียญให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้ามาเลยนะครับหนึ่งที่หน้านี้นะครับจะเป็นหน้าเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำประมาณ สิบ บาททุกคน แล้วก็เวลาการโอนเงินนะครับประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันทุกคนสำหรับเหรียญนะครับผมก็สามารถถอนเงินได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเป็นธนบัตรนะครับผมก็ไม่สามารถถอนเงินได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ การแลกเปลี่ยนซื้อขายนะครับของผมนะครับ ก็สามารถถอนเงินได้ปกติเลยนะครับเพื่อนๆนี้แล้วก็สำหรับนะครับใครสนใจเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยใต้ล่างคลิป คลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ